สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่เรื่องเล่าหลอนจากทางบ้านครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านล่องเรือออกไปสู่ใจกลางอ่าวไทย ยังไปสถานที่ที่ได้ชื่อว่าเป็นสวรรค์แห่งท้องทะเล นั่นคืออุทยานแห่งชาติหมู่เกาะอ่างทอง จังหวัดสุราษฎร์ธานี ภาพของผืนน้ำสีมรกตที่โอบล้อมหมู่เกาะหินปูนกว่า สี่สิบสอง เกาะ คือภาพจำที่นักท่องเที่ยวทั่วโลกต่างใฝ่ฝันได้เห็นด้วยตาตัวเอง ทะเลในสีเขียวมรกตที่เกาะแม่เกาะ จุดชมวิวบนยอดเขาของเกาะวัวตาหลับ มันคือความงดงามที่ธรรมชาติรังสรรค์ไว้อย่างน่าอัศจรรย์ แต่คุณเคยสงสัยไหมครับ ว่าในยามที่แสงสุดท้ายของวันลับขอบฟ้า เมื่อเรือนักท่องเที่ยวลำสุดท้ายกลับเข้าฝั่ง ความงดงามของหมู่เกาะอ่างทองในยามค่ำคืนนั้น จะยังคงเป็นเหมือนสวรรค์ หรือจะแปลเปลี่ยนเป็นอย่างอื่น ผมได้มีโอกาสพูดคุยกับบังเล็ก กัปตันเรือนำเที่ยวรุ่นเก่า ที่คลุกคลีอยู่กับท้องทะเลแห่งนี้มาทั้งชีวิต บังเล็กบอกกับผมว่า ทะเลตอนกลางวันกับตอนกลางคืนน่ะ มันคนละเรื่องกันเลย กลางวันมันสวยงาม มันเลี้ยงชีวิตเรา แต่กลางคืน ทะเลมันมีเจ้าของนะน้อง มันมีความลับ มีเรื่องราวมากมายที่จมอยู่ใต้น้ำนั่นแหละ และบางเรื่องมันก็ไม่เคยจมหายไปไหน คำพูดของบางเล็ก คือประตูบานแรกที่กำลังจะเปิดนำเราไปสู่เรื่องราวอีกด้านหนึ่งของหมู่เกาะอ่างทอง ด้านที่ไม่ได้มีอยู่บนโปสการ์ดท่องเที่ยวใบไหน บังเล็กเล่าให้ฟังว่า เมื่อหลายปีก่อน มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติคู่หนึ่ง เป็นสามีภรรยา พวกเขาเช่าเรือคายักส่วนตัว พายท่องเที่ยวไปตามเกาะแก่งต่างๆ ด้วยความที่เป็นนักผจญภัยและมั่นใจในฝีมือของตัวเอง ทั้งคู่ได้พายเรือออกห่างจากเส้นทางท่องเที่ยวหลัก ลึกเข้าไปในเขตของเกาะเล็กเกาะน้อยที่ไม่มีคนอยู่อาศัย วันนั้นสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหัน จากฟ้าที่เคยสดใส กลับกลายเป็นมืดครึ้ม ลมพายุพัดโหมกระหน่ำ คลื่นลมในทะเลปั่นป่วนอย่างรุนแรง นักท่องเที่ยวคู่นั้นไม่ได้กลับมาอีกเลย ทีมค้นหาออกตามหาอยู่หลายวัน จนไปพบซากเรือคายักที่แตกหักของพวกเขา ลอยเกยตื้น อยู่ที่ชายหาดของเกาะร้างเล็กๆเกาะหนึ่ง แต่ร่างของทั้งสองคนไม่เคยมีใครได้พบเห็นอีกเลย ทุกคนสันนิษฐานว่าพวกเขาคงจะถูกคลื่นซัดจมหายไปในทะเล เรื่องราวของทั้งคู่ค่อยๆเลือนหายไปตามกาลเวลา กลายเป็นเพียงอีกหนึ่งโศกนาฏกรรมที่ท้องทะเลได้พรากไป ไม่มีใครพูดถึง ไม่มีใครจดจำ จนกระทั่งมีคนเริ่มได้ยินเสียงเรียกจากกลางทะเล บังเล็กบอกว่ามีลูกเรือหลายคนที่ต้องนอนเฝ้าเรือตอนกลางคืน มักจะได้ยินเสียงคนร้องขอความช่วยเหลือแว่วมาตามสายลม เป็นเสียงผู้หญิงพูดภาษาต่างประเทศที่ฟังไม่ถนัด เสียงนั้นจะดังมาจากทิศทางของหมู่เกาะร้างที่อยู่ลึกเข้าไปในเขตอุทยาน พวกเขาเชื่อกันว่ามันคือเสียงของดวงวิญญาณนักท่องเที่ยวสองสามีภรรยาคู่นั้น ที่ยังคงพายเรือคายักวนเวียนอยู่ในหมู่เกาะอ่างทอง เพื่อตามหาทางกลับบ้านที่พวกเขาไม่มีวันจะได้กลับไปอีกแล้ว เรื่องที่บังเล็กกำลังจะเล่าต่อไปนี้ เป็นประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวเขาเองโดยตรง เป็นคืนที่ทำให้เขารู้ว่าตำนานที่เขาเคยได้ยินมา คือเรื่องจริง คืนนั้นบังเล็กรับงานพานักท่องเที่ยวกลุ่มเล็กๆ ไปนอนค้างคืนบนเรือ เพื่อตกหมึกและดูดาว เป็นทริปส่วนตัวที่ออกห่างจากเส้นทางปกติพอสมควร ทุกอย่างเป็นไปอย่างราบรื่น จนกระทั่งช่วงดึกสงัด เครื่องยนต์เรือของเขาก็เกิดดับลงกระทันหัน บังเล็กพยายามแก้ไขอยู่นาน แต่ก็ไม่เป็นผล เรือของเขาต้องลอยลำอยู่อย่างนั้นท่ามกลางความมืดมิดและเงียบสงัดของท้องทะเล จุดที่เรือของเขาจอดเสียนั้นอยู่ไม่ไกลจากเกาะสามเส้า ซึ่งเป็นหนึ่งในเกาะที่ขึ้นชื่อเรื่องความสวยงาม แต่ก็มีความเปลี่ยวและวังเวงในยามค่ำคืน ขณะที่ทุกคนกำลังเริ่มรู้สึกกังวล หนึ่งในนักท่องเที่ยวก็ชี้มือออกไปในความมืด แล้วพูดขึ้นด้วยความแปลกใจ นั่นใครมาพายคายักกันตอนนี้น่ะ ทุกคนหันไปมองตามทิศที่เขาชี้ ก็เห็นเงาตะคุ่มของเรือคายักขนาดสองที่นั่งลำหนึ่งกำลังพายผ่านหน้าเรือของเขาไปช้าๆ มุ่งหน้าไปยังทิศทางของเกาะร้างที่อยู่ถัดไป บังเล็กรู้สึกใจคอไม่ดีในทันที เพราะในคืนแบบนี้ไม่ควรจะมีใครออกมาพายเรือเล่น เขาหยิบไฟฉายกำลังสูงขึ้นมาแล้วส่องไปยังทิศทางที่เรือคายักลำนั้นพายไป ลำแสงไฟฉายของบังเล็กสาดส่องไปทั่วผืนน้ำที่มืดมิด แต่เขากลับไม่เห็นอะไรเลย ไม่มีเรือคายัก ไม่มีคน ไม่มีแม้แต่ระลอกคลื่น ราวกับว่าภาพที่เห็นเมื่อครู่เป็นเพียงภาพลวงตา นักท่องเที่ยวเริ่มมองหน้ากันอย่างหวาดระแวง บรรยากาศบนเรือเริ่มตึงเครียดขึ้น บังเล็กพยายามปลอบทุกคนว่าคงจะตาฝาดไป แต่ในใจของเขารู้ดีว่ามันไม่ใช่ และในตอนนั้นเอง ทุกคนก็ได้ยินมันพร้อมกัน Help, please help me เป็นเสียงผู้หญิงที่แผ่วเบาและสั่นเครือ ดังลอยมาตามสายลม มันเป็นเสียงที่เต็มไปด้วยความเหนื่อยล้าและสิ้นหวัง เหมือนคนที่ลอยคออยู่ในน้ำมานานหลายวัน เสียงนั้นไม่ได้มาจากทิศทางเดียว มันวนเวียนอยู่รอบๆเรือของพวกเขา เดี๋ยวมาจากทางซ้าย เดี๋ยวมาจากทางขวา ราวกับจะหยอกล้อกับโสตประสาท นักท่องเที่ยวคนหนึ่งทนไม่ไหว ตะโกนตอบกลับไปเป็นภาษาอังกฤษว่า Where are you? We can't see you. สิ้นเสียงตะโกนของเขา เสียงร้องขอความช่วยเหลือก็เงียบหายไปในทันที แต่กลับมีเสียงใหม่ดังขึ้นมาแทนที่ เป็นเสียงหัวเราะคิกคักของผู้หญิง ที่ฟังดูเย็นยะเยือกและไม่น่าไว้วางใจ มันดังอยู่ใกล้ๆเรือ ใกล้มาก ใกล้จนเหมือนกับว่าเจ้าของเสียงกำลังเกาะอยู่ที่กาบเรือของพวกเขานั่นเอง ไม่มีใครกล้าขยับตัว ทุกคนยืนนิ่งตัวแข็งทื่ออยู่บนเรือ จ้องมองลงไปยังผืนน้ำสีดำสนิทที่อยู่รอบตัว ทันใดนั้นเอง เรือทั้งลำก็สั่นไหวอย่างรุนแรง เหมือนมีอะไรบางอย่างกระแทกเข้าที่ใต้ท้องเรืออย่างจัง ตุ้ม เสียงนั้นทำให้นักท่องเที่ยวหญิงคนหนึ่งกรีดร้องออกมาด้วยความตกใจ ก่อนที่เรือจะถูกกระแทกซ้ำอีกครั้งและอีกครั้ง แรงกระแทกนั้นรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ เหมือนมีสัตว์ทะเลยักษ์กำลังพุ่งชนเรือของพวกเขาอยู่ บางเล็กตั้งสติได้ เขารู้ว่าต้องทำอะไรสักอย่าง จึงรีบวิ่งกลับไปที่ห้องเครื่องอีกครั้ง เขาทั้งทุบ ทั้งเคาะ ทั้งพยายามสตาร์ทเครื่องยนต์อีกครั้งด้วยความร้อนรน ในขณะเดียวกัน นักท่องเที่ยวคนหนึ่งที่ยืนอยู่ท้ายเรือ ก็ก้มหน้าลงมองผิวน้ำที่กำลังปั่นป่วน และเขาก็ได้เห็น ภาพที่จะทำให้เขาจำไปจนวันตาย ใต้ผิวน้ำที่สะท้อนแสงจันทร์นั้น เขาเห็นร่างของคนสองคน เป็นชายหญิงชาวต่างชาติกำลังว่ายหยวนอยู่ใต้ท้องเรือ ใบหน้าของพวกเขาซีดขาว ดวงตาเบิกโพลง และกำลังใช้มือทุบไปที่ใต้ท้องเรืออย่างบ้าคลั่ง ปากของพวกเขากำลังอ้าผงาบ เหมือนกำลังกรีดร้องแต่ไม่มีเสียงเล็ดลอดออกมา และในจังหวะนั้นเอง เครื่องยนต์เรือก็ติดขึ้นมาอย่างปาฏิหาริย์ บางเล็กไม่รอช้า เขากระชากคันเร่งสุดแรง จนเรือพุ่งทะยานไปข้างหน้า ทิ้งเสียงหัวเราะและร่างที่อยู่ใต้น้ำไว้เบื้องหลัง บางเล็กขับเรือด้วยความเร็วสูงสุด ตรงดิ่งกลับเข้าฝั่งโดยไม่หันหลังกลับไปมองอีก ไม่มีใครพูดอะไรกันเลยตลอดทาง ทุกคนยังคงอยู่ในอาการช็อกกับสิ่งที่เพิ่งเผชิญมา หลังจากส่งนักท่องเที่ยวกลุ่มนั้นขึ้นฝั่งอย่างปลอดภัย บางเล็กก็จอดเรือและสาบานกับตัวเองว่า เขาจะไม่รับงานพานักท่องเที่ยวไปค้างคืนกลางทะเลอีกเลย โดยเฉพาะในเขตของหมู่เกาะร้างเหล่านั้น เรื่องราวที่บังเล็กและนักท่องเที่ยวกลุ่มนั้นได้เจอ กลายเป็นอีกหนึ่งตำนานที่ถูกเล่าขานกันในหมู่ชาวเรือ เป็นเครื่องยืนยันถึงการมีอยู่ของดวงวิญญาณสองสามีภรรยาที่ยังคงไม่ไปไหน อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะอ่างทองยังคงงดงามและเป็นสวรรค์ของนักเดินทางเสมอ ในยามกลางวัน แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ราตรีมาเยือน ไม่มีใครรู้ว่าใต้ผืนน้ำสีมรกตนั้น สุกซ่อนความลับและความอาถรรพ์อะไรเอาไว้บ้าง บางทีเสียงร้องขอความช่วยเหลือที่คุณได้ยิน อาจไม่ใช่เสียงของคนที่มีชีวิต และเรือคายักที่คุณเห็นอยู่ไกลๆ อาจไม่ได้มีไว้สำหรับคนเป็น บางเล็กทิ้งท้ายกับผมไว้ว่า ทะเลน่ะ ต้องให้ความเคารพ อย่าคิดว่าเราเป็นเจ้าของเขา อย่าไปท้าทายเขา เพราะถ้าเขาจะเอาคืน เราก็ไม่มีทางหนีไปไหนได้ คำเตือนของกัปตันเรือผู้มากประสบการณ์ ยังคงดังก้องอยู่ในใจของผม และหวังว่ามันจะดังก้องอยู่ในใจของผู้ฟังทุกท่านเช่นกัน เมื่อมีโอกาสได้ไปเยือน สวรรค์กลางอ่าวไทยแห่งนี้ ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันจนถึงตอนนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตาม แชร์ หรือฝากรีวิวเล็กๆ ให้กำลังใจกันด้วย เจอกันใหม่ตอนหน้ากับเรื่องเล่าหลอนจากทางบ้านครับ ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันจนถึงตอนนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตาม แชร์ หรือฝากรีวิวเล็กๆ ให้กำลังใจกันด้วย เจอกันใหม่ตอนหน้ากับเรื่องเล่าหลอนจากทางบ้านครับ